สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่วิดีโอช่วยสอนนะครับ โปรแกรม STAAD.Pro V8i นะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับ เราจะนำเสนอนะครับการเพิ่มนะครับ node นะครับ ตัวนี้นะครับ การเพิ่ม node นะครับ การ add node นะครับ ก็อันดับที่1นะครับ เราให้แน่ใจว่าเราเลือกตัวปุ่ม add node นะครับ insert node ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกคานนะครับ ที่เราจะทำการ insert นะครับณที่นี้นะครับ ในกรณีที่สมมุติว่าผมต้องการ add beam นะครับ เป็น add middle beam นะครับ middle point นะครับ ก็สามารถคลิกนะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ ก็เป็นการนะครับเพิ่มนะครับ node นะครับ ในกลางคานนะครับ อันดับถัดไปนะครับ ผมจะทำการเพิ่ม node นะครับใน beam นี้นะครับ ซึ่งระยะห่างนะครับจากต้นกำเนิดของ beam นะครับ ระยะห่าง 1 เมตรนะครับ อันดับที่1นะครับ ให้เราทำการตรวจสอบก่อนนะครับว่า beam เรานะครับในโซนของที่เป็น start beam นะครับ จะกำเนิดเป็นสีเขียวนะครับ ส่วน end beam นะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ การกำหนด node นะครับ ถ้าบางท่านนะครับ ในกรณีที่สมมุติว่าถ้าเราเอาเมาส์นะครับ มาชี้ที่คานแล้วไม่เกิดสีนะครับ เขียวแดงน้ำเงินนะครับ ก็สามารถมาที่นะครับให้เราคลิกขวานะครับ มาที่ Label นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาทำการเลือกตัวนี้นะครับ ให้เราทำการเลือกตัวลองดูก่อนนะครับ เลือกตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็สามารถแสดงได้นะครับว่าตัวไหนนะครับที่คานเรานะครับเป็นend นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ตัวนี้เป็น start นะครับ ตัวนี้เป็น end นะครับ ก็สามารถเราสามารถเปิดดูได้นะครับอันดับต่อไปนะครับ เราจะทำการปลดออกนะครับ คลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับ มาเลือก beam end นะครับ กด apply นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับทำการกดปุ่ม insert node นะครับ แล้วก็เลือกคานนะครับ Node เรานะครับ ระยะ distance นี้นะครับ จะเริ่มจากนับนะครับจากตัว start นะครับ ก็คือ number joint ที่น้อยกว่านะครับ ไปหา number joint ที่มากกว่าเท่านั้นนะครับ อ้างอิงนะครับแล้วทีนี้ผมให้ 1 เมตรนะครับ แล้วทำการกด add new point นะครับ ก็จะเกิด node ขึ้นมานะครับ เป็น node ที่ 9 นะครับ ห่างจาก node 6 มา 1 เมตรนะครับ ก็กดปุ่มโอเคนะครับ อันดับถัดไปนะครับ ก็เราทำการเพิ่ม node อีกนะครับ ก็ระยะทาง 1 เมตรนะครับ กดปุ่ม new โอเคนะครับ กด 1 เมตรนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้ node นะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เป็นการสร้าง node นะครับ เบื้องต้นนะครับ อันดับถัดไปนะครับ เราลองมาสร้าง node อีกนะครับ โดยการเลือก Member นะครับ หนึ่ง Member ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่ม Insert Node นะครับ เลือก Add End Node นะครับแล้วที่นี้ผมเลือก End Node 3 แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้นะครับการ insert node นะครับ ให้กับตัวคานนะครับ ก็เป็นการ split คานนะครับ ตัดคานนะครับ ซอยคานให้คานย่อยขึ้นนะครับ ก็ขอจบนะครับการบรรยายนะครับ เพียงแค่นี้ครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ